สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สองคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง คน สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเป็นสถาบันสรรสร้างปัญญาของสังคมและสร้างผู้นำเพื่อไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับสากลด้วยสามสร้างคือสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงในอนาคตและสร้างคุณประโยชน์ให้ชุมชนและสังคมโดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และก้าวหน้าไปได้ด้วยดี โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทุกคนได้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าตนเองมีความรู้ความสามารถและบรรลุผลสำเร็จทางการเรียนรู้ตามที่ตั้งใจไว้ในโอกาสที่แต่ละคนได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองความสำเร็จดังกล่าวและจะนำความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบกิจการงานภายในภาคหน้าข้าพเจ้าจึงขอฝากข้อคิดดังที่ได้เคยกล่าวไว้ในที่ประชุมนี้ครั้งหนึ่งว่าการทำงานกับการศึกษาเล่าเรียนนั้นมีปัจจัยสำคัญที่ไม่ได้แตกต่างกันนักคือต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยทั้งในการคิดการปฏิบัติและการร่วมงานกับผู้อื่นในการทำงานใดก็ตามเมื่อทำอย่างมีระเบียบวินัยงานก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นขั้นเป็นตอนและหากมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะสามารถปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องตรงจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานพัฒนาซึ่งโดยธรรมชาติเป็นงานที่ต้องทำร่วมกันหลายคนหลายฝ่ายระเบียบวินัยจึงสำคัญอย่างมากผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนจะได้ปฏิบัติงานพัฒนาต่อไปจึงควรสร้างสมอบรมระเบียบวินัยในตนให้ยิ่งเจริญขึ้นอยู่เสมอ